สวัสดีครับป๋าติดเกมนะครับ วันนี้จะมา cast เกม Seven Knights ครับ กับตัวละครที่ชื่อว่าผู้ตัดสินแห่งความมืดเบลิ ก้า ครับ
Wanna play the game? Just you and me.
อ่า น้องคนนี้ครับเบลิก้า เบลิก้าเนี่ยครับ เป็นตัวละครประเภทเวทครับ มีท่า ที่น่าสนใจสองท่าคือ ท่าหนึ่งครับอุกกาบาตถล่ม ที่สร้างความเสียหายเวท เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือสมมติยิงพัน อันนี้ก็ยิงเข้า เจ็ดร้อยอะครับ โดนศัตรูทั้งกลุ่มนะครับ แล้วก็ยังติด burn สอง turn ซึ่ง burn เนี่ยสร้างความเสียหายอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือว่าแบบถ้ารวมเป็นเสร็จก็คือ เจ็ดสิบบวกสี่สิบบวกสิบก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะครับ รวมรวมทั้งหมดนะ ถือว่าแรงมากๆ skill ที่สองครับคือเพลิงโลกันทมิฬครับ อันนี้เด็ดตรงที่ว่ามันยิงความเสียหายเวท เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริง แต่มันไม่สนใจ defense ครับ คือการไม่เท่าไหร่ไม่รู้อะเข้าเข้าเต็มเต็ม อ่า และ passive skill คือ ลดความเสียหายเวทกับทั้งทีมครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเบลิก้าเป็นตัวที่สามารถแบบ เป็นตัวเวทที่ไม่ใช่ทางตัวเวทครับ เจาะพลังป้องกันเวทของเขาด้วยท่าที่ ท่าเนี่ยท่าเพลิงโลกันทมิฬ แล้วก็ มีโล่ผนึกมนตาที่ลดความเสียหายเวทกับทีมของทั้งทีมด้วย status ก็ไม่น่าก็สวยงามครับ เลือดเลือดน้อยไปนิดหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบสาม โจมตีเวท ห้าเจ็ดห้า ถือว่าสูงอยู่ครับ ความเร็ว ยี่สิบ ตามสไตล์สายเวท ป้องกัน สองสามสี่ ก็บางนะฮะ แต่ที่เด็ดของเธอคือ ถ้าเธอได้ยิง skill เนี่ย แรงแบบ ควายตายแน่นอนครับผม เป็นหมู่นะ อ่ะ คราวนี้เนี่ย ผมก็ได้มาลองใช้งานแล้ว เดี๋ยวนะ เปิดก่อน ใช้ให้ดูแล้วว่ามันดีขนาดไหน ไปที่เข้ามาจนภัย หอคอยไม่สิ้นสุด ไม่เอาอันเนี้ยพอละ ไปยากเลย อ่ะด้านนี้ ปั๊บ เอ้ย กดผิด ยังยังว่าเริ่มไปแล้ว โอเค นี่ฮะเบลิก้าอยู่นี่ จะเริ่มนะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูหนึ่งตา ก็จะเริ่มจากท่านี้ก่อนนะ เพราะว่าต้องการให้เกียรติติด burn สอง turn แล้วตามด้วยท่านี้ของยูริ เนี่ย นี่คือท่า อะไรอุกกาบาตนั่นแหละ นี่ครับติด burn ก็ทำ damage ได้เรื่อยๆครับ ผมจะเปิดท่าเพลิงกันทมิฬให้ดูต่อแป๊บหนึ่งฮะ เดี๋ยวรอฉากต่อไปดีกว่าเพื่อความชัวร์ เข้าฉากต่อไปแล้ว ฉากที่สองครับ ท่าอเมริกานะฮะ เพลิงโลกันทมิฬครับ เฮ้ยเดี๋ยว เออเดี๋ยวท่านี้แหละ นี่คือทะลุ defense นะครับ เข้าเต็มๆ การเวทไม่มีผล ฮิวซะหน่อย เดี๋ยวผมจะรอ delay ไปใช้นี่ตอน turn ตอน เออฉากสาม เนี่ย จะดูว่ามันแรงขนาดไหน ปั๊บ นี่ก็เก็บทีละตัวไปก่อนครับ คราวหน้าเราจะมารีวิวยูริกันนะฮะ เป็นตัวที่น่าเก็บไว้ใช้งานอีกตัว คือเบลิก้าเนี่ยเขาเด่นตรงที่ว่าเขาเหมาะการลุย raid boss แล้วก็เหมาะการลุย ได้ละโอเคเหมาะกับลุย raid boss การลุยด่านอย่างมากครับ เพราะว่าเป็นท่าหมู่ทั้งสองท่าเลย ใครได้มานี่ยิ้มได้เลยครับ คุณได้ตัวที่แบบใช้งานคุ้มค่าที่สุด ในการลงตะลุยด่านเนี่ย ตัวหนึ่งเลยทีเดียว คุ้มค่ามาก เนี่ย ผมก็เล่นทีมเวทแล้วตอนนี้ ได้มาแค่นี้ นะเฮ้ยให้นี่ยิงกันเด็ก อ่ะจองไว้แล้ว เนี่ยท่าของเมริกาท่านี้คือทะลุ defense ปุ้ง การเวทเท่าไหร่ไม่สนใจทะลุเลย ตายซะแล้ว ครับ ก็ขอจบการรีวิว เบริก้าไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่แบบได้ตัวนี้มาบอกเลยนะครับว่าโชคดีมาก ทางเกาหลีเนี่ยให้เบริก้าเนี่ยได้เกรดสูงสุดในเรื่องของการตะลุยด่านและการลง raid boss ส่วนการลง dungeon กับการลุยปราสาทนั้นเนี่ย จัดว่ายังไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือได้แค่เกรด B เออคือไอ adventure ผจญภัยกับ raid boss เนี่ยได้ เอส เอส เลยนะ แต่ว่าพวก arena สู้คนหรือพวกแบบ เออ arena สู้คนแล้วก็ ตบตีปราสาทเนี่ยได้แค่ B ครับ เพราะว่าเธอไม่ถึกและ speed เธอน้อยครับผม ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจฟังรีวิวจากป๋ารัก ในครั้งหน้าเนี่ย กดไลค์ subscribe ด้านล่างนะครับ จากนี้ไปจะเริ่ม cast เกมของทาง Seven Knights เยอะขึ้น ก็เป็นประจำเลยแล้วกัน แล้วก็ถ้าใครที่ยังเป็นมือใหม่อยู่อยากลอง ดูคลิปรีวิวแบบมือใหม่นะฮะ เดี๋ยวป๋าจะทิ้ง ลิงก์ของเกม .m thai ที่ป๋าเขียนไว้ให้ ถ้าสนใจไปดูตรงนั้นได้นะครับ จบแค่นี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ